สวัสดีครับ สายนคร
อ่ะสายนครครับผม
ครับ ค่าย
หจก.กรุ๊ปสุธีครับ
อ่า ก็มาใช้สีเสื้อของ
หจก.
หจกกรุ๊ปกรุ๊ปนะ
กรุ๊ปสุธีครับ
ได้กี่ไฟต์ละ
ได้ประมาณไฟต์เดียวครับสองไฟต์
ไฟต์เดียวสองไฟต์นะ
ครับ
ก็คือชกที่อ้อมน้อยหมดเลย
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างช่วงหลังชกอ้อมน้อยเนี่ย
ก็แพ้แพ้หนึ่งชนะสองครับ
แพ้หนึ่งชนะสองนะ ก็ชกรอบเย็นหมดเลย
ครับ รอบเย็นครับ
แต่พรุ่งนี้มาชกรอบเที่ยง
ใช่ครับ
ก็เป็นไงน้ำหนักนี้ร้อยยี่ห้า
ก็ก็พอดีครับ
มาผ่านเลยเนาะคุมมากิโลตอนนี้ร้อยยี่ห้า
ผ่าน คุมประมาณสามโลครึ่งครับ
ครับผมเราซ้อมอยู่ที่ไหนเนี่ย
สกสุไหงยิมครับ
ก็ยังอยู่ที่เดิมเพราะว่าซ้อมมีใครบ้าง
ที่เดิมครับ มียอดเพชรพวกพี่ๆในค่ายครับ
ครับ เก็บตัวมากี่วันจากไฟต์ที่แล้ว
สามอาทิตย์กว่าครับ
ครับพรุ่งนี้ต้องเจอกับ
เสือภูเขาครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายัง
ดูแล้วครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็ดักแทงแล้วก็เตะขวา
วะ อ้าวก็ดูแล้วก็น่าจะบู๊อะเนาะ
ใช่ครับ
เราวางเกมวางแผนไงดีเจอทรงเดินแบบนี้
ก็แบบก็ฝีมืออะครับ
ฝีมือเอาอยู่
ครับผม
ซ้ายเหมือนเดิม
ครับ
อ่า ซ้ายเหมือนเดินตามสไตล์
ครับ
นะครับผมอ่ะเราอายุอะไรแล้วเนี่ย
อายุสิบเจ็ดครับ
คนจังหวัด
นครปฐมครับ
ไปปล่อยกิโล
ปลดปล่อยหกสิบเอ็ดครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยซ้ายครับ
มวยซ้ายฝีมือนะสูงร้อย
ครับ ร้อยเจ็ดสิบห้า
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
ประมาณห้าสิบครั้งครับ
ห้าสิบครั้ง อ่ะฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้สายนครด้วยนะครับขอบคุณครับ
อืมขอบคุณครับ
เอขอโชคดีครับพรุ่งนี้เออน้องชาย
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อย
เสือภู เสือภูเขากอเพชรสุทธิพงศ์ครับ
ครับชื่อเดิมชื่อ
เสือภูเขา
อ่า เราชั่งพิกัดเท่าไหร่วันนี้
ร้อยยี่สิบห้า
เป็นไงมาชั่งครั้งแรกน้ำหนักนี้
ผ่านครับ
ผ่านนะคุมมากี่โลน้ำหนักนี้
ประมาณสามโลกว่าครับ
ครับ เราซ้อมอยู่ที่ไหน
ซ้อมอยู่ที่กอเพชรสุทธิพงศ์ครับ
อยู่ที่เชียงใหม่เลย ว่าผู้ซ้อมมีใครบ้างที่นู่นอ่ะ
ก็พูดมาในค่ายพี่ๆในค่าย
ครับ เก็บตัวมาประมาณ
สามอาทิตย์สี่อาทิตย์
ครับพรุ่งนี้ต้องเจอใครอ่ะ
ซ้ายนครครับ
สายนคร
อ่า เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายัง
ดูครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
มีเตะซ้ายต่อยซ้ายหนัก
อ่า จังหวะฝีมือแข้งซ้ายนะ วางเกมวางแผนไงดีเจอมวยซ้ายแบบนี้
ก็ดูบนเวทีครับ
ครับผมล่าสุดชกไปที่ไหนมา
ชกที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะน้องครับ
ชนะน็อกมายกไหน
ยกสองครับ
ยังเหนื่อยยังไงยกสองเนี่ย
ยัง
น็อกด้วยอะไร
เตะครับ
แล้วพรุ่งนี้มีอีกไหม
มีครับ
ได้ลุ้นไม่ครบยกไหมเนี่ย
น่าจะมีอยู่ครับ
เราจะเปิดเกมยกไหนดี
ประมาณยกสอง
ยกสองเลย
ครับ
ความมั่นใจกลับมากี่เปอร์เซ็นต์ละ
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยเลย อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบแปดครับ
คนจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
ปล่อยหกสิบครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยฝีมือครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
เจ็บสามครับเจ็บสี่
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณกี่ไฟต์ละ
สามสามครับ
ฝากไปน้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ